วัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ เวลาเดิมนะคะ สี่โมงเย็นของทุกๆวันอังคารนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับตาต้าที่ปรึกษาการขายเพจมาสเตอร์นะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะตาต้ามีรถเข้าใหม่นะคะ เป็นรถครอบครัวนะคะ CR-V สองจุดสี่ S ปี สองพันสิบเก้า ที่สำคัญนะคะ คันนี้เลขไมล์น้อยที่สุดในสต็อกค่ะ งั้นเราไปชมกันเลยว่าเลขไมล์คันนี้เลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ เรามาชมรอบๆคันกันก่อนนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถ CR-V เป็นรถครอบครัวสีภายนอกนะคะจะเป็นสีขาวค่ะ นี่ สวยงามมากๆเลยนะคะ อยากบอกว่ารถจริงสวยงามมากกว่าในกล้องอีกค่ะลูกค้า คันนี้นะคะจะเป็นรถห้าที่นั่งนะคะ เดี๋ยวให้ตากล้องพามาชมรอบๆคันกันก่อนนะคะ เครื่องยนต์ สองพันสี่ นะคะ คันนี้ สวยงามมากๆเลยค่ะ เป็นรถเพิ่งเข้าเลย และที่สำคัญเลขไมล์น้อยที่สุดในสต็อกด้วยนะคะ นี่ เดี๋ยวพามาชมรอบๆคันกันก่อนค่ะ มายนโฉมความงามของรถคันนี้นะคะ อ่ะ ภายนอกสีขาวนะคะ เอาละค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาชมภายในกันนะคะ คันนี้จะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ ภายในนะคะจะเป็นไฟฟ้าหมดทั้งคันเลยนะคะ ภายในจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ คอนโซลก็สีดำค่ะ สีดำทั้งคันเลย เบาะหนังนะคะ มาชมภายในกันก่อน เดี๋ยว มาสตาร์ทรถให้ดูกันนะคะ ฟังก์ชันครบครันเลยนะคะคันนี้ อ่า เดี๋ยวตาต้ามาสตาร์ทให้ลูกค้าได้ดูกันนะคะ ว่าคันนี้เลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ นี่ อันนี้จะเป็นปุ่ม Push Start นะคะ เลขไมล์นะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ลูกค้าเก่าใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะ สำหรับภายในนะคะ คันนี้ก็คือฟังก์ชันมาครบครันนะคะ พวงมาลัยก็คือจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ รับสายโทรเข้าโทรออกได้นะคะ ปรับปรับเสียงเลื่อนคลื่นวิทยุเลื่อนต่างๆได้นะคะ ก็คือใช้พวงมาลัยควบคุมหมดทุกอย่างเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูนะคะ คันนี้นะคะก็จะมีกล้องถอยหลัง อ่า ปรับได้สามระบบนะคะ สามแบบนะคะ ลูกค้าอยากดูมุมกว้าง มุมแคบ มุมอับก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ กดโหมดได้เลยค่ะ อ่า นี้นะคะ จะเป็นเกียร์ออโต้เบาะเบาะก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ อ่าเลื่อนไปหน้าเลื่อนถอยหลังนะคะปรับเอนก็สามารถ กดปุ่มปรับได้เลยนะคะใช้งานสะดวกมากๆเลยค่ะ ด้านบนก็คือสามารถ ใส่ แว่น ได้ โอเค เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันนะคะ อ่าสำหรับด้านหลังนะคะ ข้างหลังก็ ผู้โดยสารนั่งด้านหลังก็สามารถนั่งแบบ กว้างขวางสบาย อ่า นี่นะคะ เดินทางไกลก็สะดวกสบายนี่ สามารถนั่งแบบ เดินทางได้สบายมากๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นระยะใกล้หรือระยะไกลก็คือ โอเคมากๆเลย ยังเนียบอยู่นะคะสภาพเบาะต่างๆก็คือไม่บุ๋มไม่ไม่ไม่บุ๋มไม่เด้งอะไรนะคะนี่ก็โอเค นี่ แล้วก็เบาะนะคะสามารถ ปรับ พับ ได้เลยเวลาลูกค้าจะบรรจุทุกสิ่งของนะคะก็คือสามารถพับลงมาได้เดี๋ยวจะพาไปชมด้านหลังแล้วก็เดี๋ยวจะพับให้ลูกค้าชมกันว่าเบาะ ด้านหลังก็คือจะเป็น อัตโนมัตินะคะแค่กดปุ่มนิดนึงค่ะแล้วก็ประตูก็จะเปิดอัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวจะมา ให้ลูกค้าดูขออนุญาตดับเครื่องแป๊บนึงนะคะดับเครื่องเติมเติมน้ำมันค่ะ โอเค นี่นะคะสำหรับลูกค้าที่เอ่อ มีของที่จะต้องเอ่อ ทุกนะคะขนของไปไหนนะคะก็สามารถพับเบาะลงมาได้เลยนะคะ มีเด็กเล็กนะคะก็คือสามารถนำเบาะมาปูก็คือให้เด็กๆนอนด้านหลังกันได้เลยค่ะนอนเอนยาวได้เลยนะคะ เนื้อที่ก็คือคุ้มมากๆเลยคันนี้ ที่สำคัญเลขไมล์ก็คือเลขไมล์น้อยมากๆเหมือนสภาพเหมือนได้ป้ายแดงไปใช้เลยค่ะ สำหรับด้าน ด้านหลังนะคะ จะเก็บ อะไหล่นะคะก็คือยังมีครบนะคะ ครบครันนะคะนี่ สำหรับเอ่อ ปิดท้ายนะคะเราสามารถกดปุ่มนี้ค่ะลูกค้า ปุ่มกดครั้งเดียวนะคะก็ปิดอัตโนมัติเพื่อความสะดวกสบายเวลาใช้งานนะคะ ลูกค้าได้คันนี้ไปก็คืออยากบอกว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ อยากทราบราคากันแล้วใช่ไหมคะว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่ อดใจรอสักครู่ค่ะ รอกันสักครู่นะคะเดี๋ยวให้ตากล้องพาชมด้านหน้าอีกสัก รอบนะคะ อ่าขอจบ ไปอีกสักรอบนะคะแล้วเดี๋ยวตาตาจะแจ้งราคาให้ลูกค้าทุกท่านได้ทราบกันนะคะ เด สำหรับคันนี้นะคะ ราคาพิเศษนะคะ กับรถสวยๆ เลขไมล์น้อยที่สุดในสต็อกนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ราคานะคะจะเป็นราคาพิเศษของเดือนมกราเลยนะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้านะคะที่มี plan ที่จะออกรถนะคะ รถครอบครัวนะคะก็คือแนะนำคันนี้นะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะ คันนี้ก็คือเหมือนได้ป้ายแดงไปใช้เลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ แนะนำนะคะให้มาชมรถจริงได้เลยนะคะ ที่โชว์รูมมาสเตอร์เซอร์ติฟายยูคาสาขาหาดใหญ่นะคะ พิกัดนะคะก็คือจะอยู่เส้นช่องเขาหลังโลตัสหน้ามอนะคะ ลูกค้าก็ หรือถ้าหากว่าไม่สะดวกเข้ามา หรือว่าอยากจะชมรูปวิดีโอเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เจ็ด สี่ สี่ เก้า หนึ่ง เก้า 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 นะคะ หรือว่าลูกค้าจะ inbox เข้ามาได้ที่เพจนี้ได้เลยนะคะ เรามีแอดมินตอบกลับอย่างไวเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้ลูกค้าที่มีประวัติการผ่อนที่ดีนะคะ สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ อย่าลืม inbox หรือโทรมาได้เลยนะคะสำหรับ ไลฟ์สดหน้านะคะ จะเป็นรถรุ่นไหนนะคะ อยากอย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้ตาต้าขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ